ทัวร์ Europe EP นี้เรามาถึงที่ปารีสกันแล้ว แย้พาดูมุมหาทำถ่ายรูปที่ปารีสหอไอเฟลแบบกรุบๆจัดเต็ม ลาก่อนที่พักที่สตราสบูร์กนะคะ สไตล์อัลซัสแบบแท้ๆเลย เขาแต่งน่ารักจริงๆนะ แล้วห้องพักก็คือใหญ่
จริง
มันดีไม่ไหว ชอบห้องพักที่นี่มากนะคะ เนี่ยห้องนอนแยกต่างหากดูสิ ใหญ่ไหมอัลซัสไหมโอเค จุดหมายต่อไป ปารีสค่ะ นักเข็นกระเป๋าในตำนาน มีมอเตอร์ไซค์เปอร์โยด้วย อันนี้คือเรากำลังไปที่สถานีรถไฟนะคะ เพื่อที่จะไปปารีส สวยตลอดทางวิวดีมาก อากาศก็ดีมาก หน้าตาก็ดีมากเช่นกัน ก็ระหว่างรอรถไฟนะคะ ก็เลยแวะกิน จะบอกว่าไอ้พวกร้านที่มันไม่ได้มาเสิร์ฟที่โต๊ะอะก็คือจะถูกมาก ราคาดีมากนะคะ แล้วเราก็สั่งแล้วเรียบร้อย พนักงานน่ารัก มีครัวซองโอจองบงก็คือเป็นแฮม แล้วก็อันนี้เอแคลร์นูเทลล่า
อื ม
3.5 เอง คือทั้งหมดเนี่ย 14 ยูโรเท่านั้น ถือว่าราคาดีมาก กินชีสก่อนเลย
อืม
อร่อยมาก
คือดูกรอบอ่ะกรอบจนเกรียมอ่ะ
เที่ยวกับอุ๋งทีไรนะคะ แย้เหมือนคนเป็นง่อยนะ ก็คือไม่แบกอะไรสักอย่าง หลังจากที่ล้มไปหนึ่งครั้งเพราะกระเป๋า คุณอุ๋งก็ไม่ให้แบกอะไรอีกเลย <laughs> ก็งงมากอุ๋งคนเรามันพลาดกันได้ปะวะ อุ๋งอะยังเคยลงแกรนคาแนลเพราะว่ากะเมะลื่นเลย อีอุ๋งทุเรศดูท่าเดินมันนกพิราบที่ฝรั่งเศสมันน่ารักนะ มันอ้วนแล้วมันก็นอนนะ โอ้ยอีอ้วน เอามาทำสเต็กไหมตอนนี้เราก็รอขึ้นรถไฟกันนะคะ เพื่อที่จะไปปารีส
คี
นี่เราชอบที่นั่งอย่างเงี้ย คือมันเป็นที่นั่งแบบแนวเอียงอะให้พิงเฉยๆอะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มี homeless มาตั้งถิ่นฐานนั่นเอง
ไม่ต้องการให้นั่งให้คนนั่งนาน You have more money
ทุเรศที่เนี่ยห้ามสบตาคนเว้ย สบปุ๊บเขาก็
ขอตังค์ปั๊บใช่ไม่ทุกคนไม่ทุกคนไม่ทุกคนแต่เช้านี้ก็เจอสองคนเอง
ร้านค้าร้านนี้เจ้าของคนไทยนะคะ ยังไงคะคุณอุ๋ง
มันนบไป
มานพเหรอ และนี่คือรถไฟของเรานะคะ คนต่อคิวกันเยอะมากนะคะ ก็ตู้ที่3แล้วก็ที่นั่งเราก็กำหนดมาเลย3อะไรนะ
370ขึ้นบน
อ๋อขึ้นบน เราขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะคะ แล้วก็
ใช่
กระเป๋าก็คือโชคดีที่เราขึ้นมาเร็วเนาะ
อืม
เพราะกระเป๋าเราใหญ่มาก
คือไม่ใช่ว่าเราจ่ายตังค่ากระเป๋าเสร็จปุ๊บอะแล้วเขาแล้วมันจะจบว่ามีการจับจองให้เราไม่ใช่แล้วมันช่วงชิงดี
แล้วมันจะจบ ไม่มี ดังนั้นใครที่มาอุยโกนะคะ ต้องไวๆ ตอนแรกเราก็นึกว่าเราจองแบบเตเจเวมาเต็มที่เลย
ๆไม่ไหว
มีที่ชาร์จไฟให้เรานะคะ แล้วก็เบาะนี่คือปรับเอนไม่ได้นะคะ
เออปรับเองไม่ได้มีนี่ชุบ
ให้กินข้าวได้ โอเค รถไฟออกแล้วเพื่อนๆ ตอนจองเราไม่รู้เว้ยว่าเราต้องนั่งดูวิวถอยหลัง อาหารบน TGV ของเรา กามองแบร์ชีสและองุ่นและโชลิโซ่1 ยูโรเท่านั้นของแคฟูนะ ถึงแล้ว 2 ชั่วโมงกว่า ไวมาก ที่นี่ก็คือ Gare de l'Est นะคะ เป็นแบบเหมือนหัวลำโพงฝั่งตะวันออก คิวซื้อตั๋ว metro ก็คือยาวแบบสุดลูกหูลูกตานะจ๊ะ สรุปก็คือแท็กซี่ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ คิวยาวเกินอะแล้วแบบเครื่องก็เสียเกือบหมดเนาะดังนั้นภารกิจต่อไปนะคะ
อืม
ถ้าเรามีโอกาสซื้อตั๋วที่ ticket machine ปุ๊บอะซื้อเผื่อเลย จริงๆ
โอเค
ถนนก็คือคล้ายๆแถวสนามหลวงนะคะเออหรือบ้านเราคล้ายที่นี่ ตรงนี้นะคะก็คือ Place de la Bastille ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครแบบได้อ่านการปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ จุดเริ่มต้นมันก็คือตรงนี้แหละ เคยเป็นที่ตั้งของคุกบาสติลนะคะ แล้วเขาก็ทำลายคุกบาสติลนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรเลย ก็เลยสร้างเป็นอนุสรณ์สถานแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ถึงโรงแรมแล้วแค่ประมาณ 20 ยูโรเท่านั้น ห้องพักเราค่ะ Hotel Eugenie กางกระเป๋าใหญ่ๆได้2ใบ คือไม่สวยแต่คือใจกลางเมืองมาก ก็ถือว่าถูกสุดในย่านนี้แล้วนะคะ คืนหนึ่งประมาณ 4,000-5,000 ประมาณนี้ พอเราออกจากโรงแรมปุ๊บ เจอโรงหนัง
เออ
เฮ้ยโคตรพีคเลยอะคือเดินไปนิดเดียวคือจัตุรัสเลยนะ แล้วก็แอกเออแอกแล้วนะ แล้วก็ร้าน souvenir ที่ราคาถูกแบบสุด
ตกแต่งด้วย ตกแต่งด้วยธนบัตรของแต่ละประเทศ
ๆเลิศก็เป็นย่านที่ดีมากๆนะคะ
ประเด็นคือมันใกล้
ของกินครบ ดูดิ เออใกล้ทุกอย่างเนาะ เดินจากโรงแรม2 นาทีถึง metro จ้า
เฮ้ยมาแล้ว
ได้มาแล้ว เราซื้อแบบ10 ใบ
คุณหญิงเขาซื้อแบบ10ใบเลยนะ
เพื่อความคุ้มนะคะ
When you're down and feeling like you're lonely, someone else out there feels just like you. Go out.
แน่นมาก แล้วเราก็มาต่อกัน แอกเออแอกนะคะ อันนี้เราจะคล้ายๆบ้านเราเนาะว่าแบบไปฝั่งตะวันตกหรือตะวันออกหรือเหนือหรือใต้ก็คือต้องดูว่าสุดสถานีอ่ะมันชื่อสถานีอะไรประมาณเนี้ยเราจะได้ไปถูกทางโอเค
เป็นอะไร เออ
พอออกจากรถไฟนะ มันก็จะบอกเลยว่าให้ออกทางไหน ออกทางนี้ก็จะเจอชองเซลิเซ่เจอประตูชัย เราก็ไปตามนี้เลยตึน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 เฮ้ย โผล่มาก็เจอประตูชัยนโปเลียนเลย อะไรจะขนาดนั้นครับชีวิต และแล้วเราก็อยู่ที่ประตูชัยนโปเลียนของจริง
ใช่
จากเมื่อก่อนเราไปประตูชัยตรงหมักเซยปะ
ใช่ใช่
ถามว่าต่างกับหมักเซยยังไง บอกเลยว่าฮึฮึไม่รู้
ก็
แล้วเราก็จะเดินผ่านเดินข้ามถนนชองเซลิเซ่ เดินข้ามถนน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นคุณอุ๋งและประตูชัยของเขา บอกว่าพอเพื่อนๆอ่ะ ขึ้นจากใต้ดินมา มันก็จะมาเจออาร์คเดอทริออมเลยใช่ปะเราก็จะตื่นเต้นแล้วก็ถ่ายรูปกันทั้งที่ตรงนั้นน่ะถ่ายรูปกันเยอะมากแนะนำว่าให้เดินข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามนะคะ ดีกว่าเยอะเลยคนน้อยกว่าเยอะเลิศมุมนี้ดี มาเย็นๆได้นะแสงเข้าทางนี้สวย
มุมหนึ่งที่เสี่ยงตายหน่อยก็คือนี่กลางถนนตรงนั้น
ก็คือ กลางถนนเลยมันก็จะมีเกาะกลางแต่ยังว่าไม่ควรนะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยดีอะเนาะ
แต่การจราจรโหดมากนะ เออ
โอเคไปพวกเราไปหอไอเฟล แล้วเราก็เดินมาถึงปาเลกานิเย่นะคะตัวนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะเลยนะจ๊ะเราเห็นหอไอแล้วจ้า หอไออยู่ตรงนี้เองฉันขอคว้าเธอเฮ้ยตุกตุก in Paris อ่ะไอ้เหี้ยโคตร peak เลยอ่ะเขาก๊อปเราแล้วอ่ะประเทศไทยลาก่อยแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่นักท่องเที่ยวแบบเยอะมากนะคะทุกคนเอากระเป๋าสะพายไว้ข้างหน้าหมดเลย ส่วนใหญ่ ใครสะพายไว้ข้างหลังก็คือคนนั้นอาจจะแบบไม่มีของอะไรสำคัญ เราก็เห็นแบบ หนุ่มๆนะฮะมาขายของแบกับพื้นแบบนี้บนผ้าสีขาวก็คือตำรวจมาเขาจะได้หลบง่ายๆโอ้
โอ้ย
คุณอุ๋ง
โอ้ย
คุณอุ๋งเอาแล้ว
โอ้ย
คุณอุ๋
เฮ้ยหอไอเฟลทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ง เอ้ยไอ้บ้า
อุ้ย โอ้ยมีการซ่อม
สุดๆมีการซ่อมแต่คือไม่แย่
ไม่แย่
อ๋อ โอเคนี่คือจุด touristic ค่ะเป็นจุดแรกที่เรามาถ่าย นะคะ คุณอุ๋ง ไอ้เหี้ยมันซ่อมอะไรวะเนี่ยงงมาก ซ่อมอะไรขนาดนั้นนะ
ซ่อมรอโอลิมปิกไง
โอลิมปิก โอ้ หอไอเฟลนี้เป็นของเราตรงนี้
หามุมสุดฤทธิ์
แต่ว่าเราจะอยู่กับหอไอเฟลอีกหลายวันทุกคนไม่ต้อ่งกลัว
ใช
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีมุมอื่นมุมอื่นต้องมีต้องมานะ
แต่มุมเนี้ยก็ก่อสร้างพอสมควร เนาะ
ปกติอะตรงเนี้ยคือแบบคนจะถ่ายลงถ่ายรูปกันใหญ่นะคะ
ใช
ดัน่มาตอนที่เขาจะจัดโอลิมปิกอารมณ์เสีย แต่แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ
ฟินนะ
ว้าว คุณดู หอไอเฟล
อุ๋ง
ครั้งแรกของเราสองฮะ
อุ๋ง ตำรวจมาเขาเก็บหมดเลยแป๊บเดียว
เออใช่ใช่ เนี่ยก็ใจยังว่าทำไมมีเสียงหวอตลอดเวลา
เออ
ก็คือตำรวจนั่นเองครับ หลีกหนีความวุ่นวายแล้วตอนนี้เราลงมาตรงริมแม่น้ำแซงนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะแบบเห็นสะพานที่สวยทอดยาวไปถึงหอไอเฟลซึ่งมันดีมากๆมุมนี้คนน้อยด้วยที่สำคัญ
ไปมุมนู้นอีกหน่อยเขาเห็น
ไปอีกหนึ่ง
อีกนิดนึงอีกหนึ่ง
อันนี้ทางคุณหญิงไม่ได้ request นะคะคุณอุ๋งเขา request นะคะ
ไม่พอลงมาแล้วแบบเฮ้ยแบบ
มันสงบ
สงบเลยอ่ะ
ใช่แต่กลางคืนก็ไม่ควรนะคะกลางคืนก็อันตรายแล้วก็จุดนี้คุณอุ๋งบอกว่ามันเป็นจุดที่คริสบาวถ่าย MV
แล้วสะพานมันดูสวย เออ คริสบาวมาถ่าย MV ใชื่อเพลง Back to Love แล้วเขาว่า
โอเค คืออีกหนึ่งจุดถ่ายรูปที่แนะนำเลยคือตรงนี้คือสวยจริงๆเพราะมันเห็นสะพานทอดยาวไปอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แบบเป็นเส้นนำสายตาซึ่งสวยงามมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีคนเลยเว้ยไม่มีคนเลยเว้ย
ใช่ อืม มีเรือนิดหน่อย ใช่
คือคนไปแย่งถ่ายข้างบนหมด
ใช่เออ
ซึ่งจริงๆแล้วมุมที่สวยมากคือมุมนี้งงไหมงงนะ
ใช่ สวยมากๆแล้วคือตอนเนี้ยพระอาทิตย์แบบใกล้จะลับแล้วอะแบบโอ้โหฟินอะดูดิ ตอนเนี้ยมองไปที่หอไอเฟลอะมันมีการไล่สีอะ เออข้างล่างอลามแล้วค่อยๆทึบไปข้างบน
สวย
สวย แล้วเมื่อกี้กรีดนะฮะ
ลุ้นกันนะฮะ ว่าเขาจะกรี๊ดกันไหมฮะ อีผู้ชายคนใดเขายังยืนถ่ายอยู่เลย กรี๊ดไหม ไม่เห็นกรี๊ดเลย
เนี่ย ลำนี้กรีด
เอ้าอะไรวะก็จูบกันเลยนะคะ
อันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะเรียกว่ามุมเสี่ยงตาย
เสี่ยงตายจริงดูดิอยู่บนเส้นกลางเนี่ย นี่ตำรวจจับไหมเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
นั่นดิ
ข้างบนก็จะเห็นคน ถ่ายรูปลงมานะฮะตรงนั้น
เธอเห็นฉันไหมเนี่ย
โบกมือดิ
ฮัลโหล
ไอ้อุ๋งเอ้ยได้เห็นทหารกันนะฮะ
ใช่
อ่ะเราจะบอกลาหอไอเฟลกลางวันก่อนนะคะแล้วเราไปกินข้าวกันไป
เดี๋ยวมาในโซนกลางคืน
นี่คือคนใน MV Chris Brown ไอ้เหี้ยล่วงเฉยเลยตลก
ใช่ป่ะไม่รู้
ตรงนี้ก็เป็นค่าขึ้นหอนะคะ ราคาตามนี้เลยครับผมแคปจอไปดูนะครับ ตอนแรกเราก็งงนะว่าคนมาทำอะไรกันตรงนี้ ที่แท้อีกหนึ่งจุดจ้างงจ้า นี่คือไวน์ร้อนหรือ vin chaud ส่วนคุณอุ๋งนะคะ เป็นเบียร์ดูโมมอง
เออมันคือมันแปลว่าอะไรโอ้มันคือแบบ beer at the moment เหรอ
นั่นน่ะดิใช่ไหมเพราะจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คืออันนั้นเลยเฟรนช์ฟรายในอุดมคติ
ใช่ไหม
และนี่ก็คือสปาเกตตี้ทัฟเฟิล
หอมมากหอมมากๆจริง
จริงเหรอกินกันเถอะพวกเราอันนี้อร่อยแล้วก็หอมมากทุกคน แต่ว่า ถ้าติดหวานต้องเติมน้ำตาลนะแย่53 ยูโร 2,000 กว่าบาทมีไวน์ร้อนมีเบียร์ยักษ์ main course 2จบปึ้งอิ่มกับโอ้โหพอตกกลางคืนแล้ว สวยกว่าเก่าอีกอะ
เออ
แสงเสริงแบบได้มากได้สุด จึ้ง กลางคืนมันสวย
มันสวยนะกลางคืนนะเออ
มันสวยมากทุกคน
คนก็ยังเยอะอยู่นะแต่ก็ต้องระวังมิจฉานะ
ต้องระวังจริงๆ
อืม
กินเสร็จแล้วก็มารอรถเมล์ นี่วิวรอรถเมล์ สุดงง จะบอกว่ารถเมล์ที่เนี่ยมั่วไม่ได้นะคือไม่มีขึ้นฟรีก็คือขึ้นด้านหน้าแล้วก็ลงตรงนี้ sortie แปลว่าทางออกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเอ้ยใครจ่ายเงินไม่จ่ายเงินนั่นเองซึ่งเราจ่ายเงินเย้ นี่ก็เป็นแค่คลิปแรกเท่านั้นที่อยู่ที่ปารีสเดี๋ยวแย้อุ๋งเนี่ยขอกลับไปนอนพักเอาแรงก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวพระราชวังแวร์ซายน์สวยงามอลังการขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันที่ EP หน้าเลย